ฮัลโหลเหล่าทาสที่น่าหยิกของเดียน มาดามกุงกิงมารายงานตัวแล้ว สัปดาห์นี้เดียนมีเรื่องแซ่บๆโผล่มาติดกัน3เรื่องเลย แต่ขอเล่าเรื่องนี้ก่อนนะ เพราะอยากจะเล่ามากมาก เรื่องของวันนี้เป็นเรื่องของดาราหนุ่มคนหนึ่งที่เป็นคนหล่อ เท่มาก และมีซิกแพค จริงๆฮีออกแนวแมนมากๆด้วยซ้ำ แต่ฮีเป็นคนดีนะ และเป็นคนมีน้ำใจมากๆ ทั้งต่อคนใกล้ชิดและคนไม่รู้จัก แต่ประเด็นวันนี้ไม่ใช่เรื่องนี้หรอกนะ ประเด็นก็คือแก๊งเผือกพันแรดของเดียนน่ะ ดันไปเจอฮีโดยบังเอิญที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งฮีก็ใส่ชุดชิวๆนะ ไปกินข้าวในห้างตามปกติ พอเพื่อนเดียนเข้าไปทักและถามว่าเป็นอะไร เพราะเห็นฮีหน้ายุ่งมากๆ และดูทะเลาะกับใครคนหนึ่งอยู่ พอเพื่อนเดียนถามไป ฮีก็ตอบนะ และบ่นเหมือนสบถเบาๆกลับมาว่า เลิกแฟนนะพี่ เพื่อนเดียนก็ถามต่อไปว่าทำไมต้องเครียดขนาดนั้น ให้ใจเย็นๆ จากนั้นฮีก็เสียงเขียวมาเลยพร้อมบอกว่า จะไม่ให้เครียดได้ยังไงล่ะพี่ แม่ด่าแหละ เดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิกไม่เคยรอด สงสัยผมจะปากหมาจริงๆนั่นแหละ ไอ้ยะ ดอกแรกคือฮีถูกสาวบอกเลิกได้ยะ ดอกต่อมาก็คือ ทุกคนบอกว่าเฮียปากหมา เอ๊ะ ปากสุดนัก ดอกสามก็คือ แม่เร่งให้มีแฟนเหมือนคนอื่น เอ๊ะทำไมชีวิตดาราหนุ่มหล่อต้องมาพบเจอกับผิดหวังตึ๊ดๆทำไมชีวิตดาราหนุ่มหล่อต้องมาพบกับความผิดหวังเรื่องความรักด้วยหรอ ไม่จริงนะ เพื่อนเดียนเลยปลอบใจฮีดาราหนุ่มไปว่า อย่าเครียดนะจ๊ะ เราก็เป็นตัวเองอันไหนปรับได้ก็ปรับไปแล้วล่อเชื่อพี่เถอะ จะว่าไปฮีก็เป็นตัวเองแบบนี้มานานแล้วแหละ แต่คนอาจจะไม่ได้สังเกตกัน เรียกว่าเป็นตั้งแต่ก่อนเข้าวงการเลยก็ว่าได้ แต่เพราะดีกรีพระเอกมันค้ำคอ ก็เลยต้องทำมีมาดกันสักหน่อย แต่พอนานๆเข้าน่ะ ก็ขอแสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมานิดนึงด้วยความแมนเกินเหตุนั่นแหละ ก็เอาเป็นว่านะ เดียนแนะนำเบาๆนะ จากประสบการณ์การรู้จักฮีมาระดับหนึ่ง ถ้าฮีลดความปากร้ายและเว่นเวอร์ในโซเชียลลงไปได้นะ ทุกอย่างอาจจะดีขึ้นและไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอก เชื่อเดียนสิ แต่ตอนนี้เริ่มต้นจากการพูดเพราะๆก่อนดีกว่า อย่าหามากเกินไปเดี๋ยวคนตกใจ สาวๆนะเขาไม่ชอบคนดิบๆหรอก เขาชอบคนหล่อๆนิ่มๆสุภาพสุภาพนะคะ เพราะคนเราอ่ะมันไม่ชินกับความแมนเกินเหตุแบบนี้นั่นแหละ เลยทำให้ฮียังโสดโสดอยู่ตอนนี้ ก็เอาเป็นว่าเดียนเอาใจช่วยละกัน อยากให้ฮีมีแฟนสักทีหนึ่ง